ครับ ครับเห็ดกระด้างเคยร้านเคยมาแต่ ผู้ เป็นทหารอยู่ ตามชายแดน ครับ แดดป่นปลาก่อน นี่นะครับผม จะมาต้มแล้ว ต้มมันอ่อนนะพี่น้องซุปเห็ดกระด้างเขาเอิ้นเห็ดบดนั่นล่ะ เห็ดบดบ้านเฮา ต้มมันอ่อนแล้วก็มาฟัก ขั้นแรกกับ ตำ ตำปลาคอ เป็นของอัน อันนี้ครับ ตำแล้วก็ค่อย ตำปลาคอมันแหลกๆแต่ก็ค่อยเอาเห็ดลง
บ่จ้า บ่ได้เอาดอก
ครับผม ขายครีมหน้าขาวก็มี เพิ่นมาขายครีมหน้าขาว ย่างนำทางบ่ได้เข้ามาดอก เอิ้นเห็ดบดเห็ดกระด้างพี่น้อง แล้วก็มาซุปเอิ้นซุปเห็ดตามสมัยโบราณ ที่อีสานบ้านเฮา ผู้เฒ่าผู้แก่แม่ก็เคยซุปมากินแต่เป็นเด็กน้อยแต่ว่าก่องก๋อยเป็นเด็กน้อยพุ่นละ กิน เฮ็ดนาแล้วทุ่งหนึ่งพุ่นแหละครับ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ ครับ ส่วนผสมของ เห็ดกระด้าง ป่นปลาสิก่อนคนมัน เหี่ยเหี่ยของอันเห็ดกระด้าง ตอนซุปเอิ้นซุปเห็ดกระด้าง อย่ามันแก่แห้งต้มมันอ่อนๆนะก็มาฟักครับผม บ่แม่นฟักเนื้อเด้ครับฟักเห็ดกระด้าง ก็เอิ้นเห็ดบดครับผม ภาคกลางจักเขาเอิ้นแนวไหนล่ะผมก็บ่จัก นี่ครับผม ใส่ ใส่หัวหอมแล้วก็ใส่งา ผมก็เคยกินโดนเติบไปละผมกำลังสิมากินอีกครับ เคยกินแต่อายุสิบสี่สิบห้าปี จะว่าสี่สิบห้าสิบแล้วก็บ่ทันได้กินอีกกำลังได้กินครับผมเนี่ย เนี่ยเฮ็ดให้สู่กิน ครับผม ขั้นแรกต้องฟักก่อนครับเอิ้นซุปเห็ด ภาคกลางเขาเอิ้นยำยำเห็ดกระด้าง เห็ดขอน บ้านเฮาบ่ค่อยออกกันดอกออกทั้งภูทั้งเขาพุ่นครับผม ทำนี่เด้อครับ อ่าเนี่ยมาเบิ่งตอนกินเด้อครับพี่น้องวันอ่าขอบคุณครับ สวัสดีครับ เอฟซีบ่าวก่องก๋อย บ้านมาเบิ่งตอนกิน ซุปเห็ดเด้อพี่น้องเด้อตามวิถีอีสานบ้านบ่าวก่องก๋อย ซุปเห็ดกระด้าง เขาเอิ้นเห็ดบดครับผมเนี่ยเห็ดนี่กินครับผม นี่ครับ นี่ซุปเห็ดกระด้างนี่พี่น้องเด้อ ผักแก้มก็มี มะระครับผม ผักสะแหน่นะครับเด้อ ลงมือนะครับเด้อ เอฟซีบ่าวก่องก๋อย เขากับซุปเห็ดกับบ่าวก่องก๋อยเด้อเห็ดกระด้างครับผม มันแก่แห้ง แก่แห้งมาต้มให้มันตีนอ่อน อืม
ยังอ่ะหน่อย
แล้วเว้ย
อยู่นี่ละถ่ายคลิปคนอยู่
มามา เอฟ ซี กินข้าว
ถ่ายคลิป
เฮ้ยพร้อมแล้วเว้ย ข้ามาอาบน้ำ น้ำเครื่องมา
เบรกบ่อยู่ รถอีหยังรถบ่มีหอดเบรกเว้ย รถบ่มีเบรกเด้อแม่เอ้ย ไปหาเฮ็ดเบรกใหม่เจ้า
มาครับซุปเห็ดกระด้างครับพี่น้องเด้อ
เบรกบักเดือนเฮ็ดฮัก
เอาตีนขูดเอาเว้ย
กำบางเว้นนี่ฮักจ้ะแม่เพิ่นว่า
เขาแรงเรื่อง
ถ่ายอันนี้เพิ่น เขาแรงเขาหยังก็กินในเบิดหน่อยเลย
บ่าวกองกอย
เอา ทำสีเด้อทำเด้อแค่เก็บบางก้อย บางก้อย ก็ขอสวัสดีครับ
บักเวียงโทรมาหาเพิ่นหัน